สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตัทโวจะเมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายะยานิกตายวัตถุกตายะอนุทิตายปริจิตายสุสามารัทายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิคังคากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากรรมติตุวทังเทตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตภมมาโรกุปโคโหติ เมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาเสวิตายภาวิตายพหุริกตายยานิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตาย สุสามารัทายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิคังคาติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ อธิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัทธหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ ทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติคตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิสัทธหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพอิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสสหากาเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปรติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายานุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาอภยปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายานุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปานาเวลาอภยปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาภูตาเวลา อภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสาย ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปรติมายทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรายทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปรติมายานุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายานุทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรายานุทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายานุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะเหติมายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปาริมายทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพรติมายานุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาทิสายา อนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาทิสายาเทวาเวลา อภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายานุทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาณิมายาทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายวินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา วินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา วินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายวินิปริกา เวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายวินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินิปริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายวินิปริกาเวลา อภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาวินิปริกาเวลาภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสะหากาเรหิทิสาพรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเฉตวาอภิรณายาอุปคาตังวัจเฉตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเฉตวาสันตาเปนะปริยาทานังวัจเฉตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเฉตวาวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโน โหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิ อัตถหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาติติเจโตสัพพะพยาปาทปริยุทธาเนหิ มุจจติติมุติเมตตาจเจโตมุติจาติเมตตาเจโตมุติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิธิตา สาธุ